สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มไลค์ชาวต่างชาตินะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้ทุกคน search คำว่า KMM-TH ได้เลยนะครับ สักครู่นะครับ แบบนี้นะครับ พอ search มาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ถ้าใครยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลในครบถ้วนทั้ง4ช่องนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก2อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KMM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนปั๊มไลค์ชาวต่างชาตินะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็ทุกคนเลือกใช้บริการกันได้เลยนะครับ จะมีนะครับ Facebook YouTube TikTok IG นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเป็นของต่างชาติให้ดูนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกอันนี้นะครับ ถูกใจโพสต์รูปนะครับ เลื่อนลงมานะครับ บริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการกันได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเป็นอันแรกให้ดูนะครับ ถูกใจโพสต์รูป Facebook นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 371 371917 นะครับ โทษทีนะครับก็ให้ทุกคนเลือกอันนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ทุกคนเอาลิงก์โพสต์ที่ทุกคนต้องการจะปั๊มมาใส่นะครับ วิธีการนะครับ ให้ไปที่เฟซของเรานะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นโพสต์นี้นะครับ ให้คลิกที่เวลานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะก่อนทำการสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ เมื่องั้นยอดจะไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็นำมาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ30นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสัก100ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็อยู่ที่4บาทเกือบ5บาทเองนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ กดสั่งซื้อนะครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้เน็ตช้านะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมาแจ้งอยู่หน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บมันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อังเปา Wallet นะครับ แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินกันได้เลยนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube นะครับ TikTok IG นะครับ แล้วก็นี่อีกมากมายเลยนะครับ ให้เพื่อนๆลองเลื่อนดูกันได้นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ขอคัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ KMM-TH ได้เลยนะครับ และอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ส่วนใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมกลับไปดูนะครับ ว่ายอดไลค์ที่เราสั่งซื้อไปขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดไลค์ขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ที่เราสั่งซื้อไปก็ขึ้นมาที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นไวมากนะครับ หลังจากตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน 5 นาทีเองนะครับ ก็ถือว่าขึ้นไวมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ